ความทุกข์ความกังวลเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่ยอมรับพอเราไม่ยอมรับแล้วเราไม่สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ด้วยความเครียดมันก็เกิดขึ้นมันก็เลยส่งผลกระทบสู่ตัวเองเป็นอันดับแรกก่อนพอตัวเองได้รับผลกระทบแล้วทีเนี้ยคนใกล้ๆตัวก็พลอยได้รับผลกระทบไปด้วย คำว่านิวรณ์เนี่ยมันมีอยู่ในทุกคนอยู่แล้วแหละแต่ว่าในนิวรณ์ทั้ง5ตัวคือกามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะและก็วิจิกิจฉาเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยจะมีความลักษณะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าในช่วงที่เรารับเอารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะรับเอาความรู้สึกต่างๆเข้ามาปรุงแต่งเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกอะไรเช่นเราเห็นสิ่งที่ไม่ชอบใจหรือถูกกระทบกระทั่งทางวาจาหรือทางกายเราก็เกิดความโกรธผูกความแค้นผูกพยาบาทเอาไว้อันนี้คือนิวรณ์เราไปบอกเขาว่านะนิวรณ์5อย่างมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยเด็กก็จะไม่เข้าใจถึงหลักของนิวรณ์แต่ว่าเราให้เด็กเรียนรู้อุทธัจจกุกุจจะผ่านกิจกรรมเด็กจะสามารถที่จะเข้าใจ ว่าสภาวะธรรมเนี่ยนี่แหละคือความฟุ้งซ่านนี่แหละคือความไม่สงบใจคือเราวางเงื่อนไขแล้วก็ออกแบบเป็นกิจกรรมให้เขาได้ทำ เราก็ได้ให้อุปกรณ์เขาแล้วก็มีวิธีการที่จะทำให้เขาเข้าถึงสภาวะธรรมที่เรากำหนดไว้นะก็ให้เขาทำกิจกรรมมีเงื่อนไขในเรื่องของเวลาให้เขาได้ทำเราสังเกตแต่ละคนเลย คือสภาวะที่มันเกิดขึ้นน่ะเราเห็นแล้วแหละแต่ว่าเด็กเขายังมองไม่เห็นตั้งแต่เขาเจาะกระดาษตั้งแต่เขาตีเส้น ตั้งแต่เขาร้อยด้ายร้อยเข็มตั้งแต่เขาดึงด้ายออกมาได้มันเรียบร้อยหรือไม่ได้มันยุ่งหรือไม่เราเห็นสภาวะเขาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ว่าในสุดท้ายแล้วเราต้องสะท้อนเราต้องมาช่วยเขาอะให้เขาได้ทบทวนตัวเองสามารถที่จะสะท้อนให้เห็นความรู้สึกของตัวเองที่เกิดขึ้นในขณะนั้นได้จริงๆว่าจริงๆแล้วนะในขณะที่ทำอะมันมีความรู้สึกมันมีอารมณ์ความหัวร้อนเกิดขึ้น ความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นในขณะนั้นซึ่งพอเราเป็นคนที่ช่วยเขาให้ได้ใคร่ครวญให้ได้ทบทวนเขาก็สามารถที่จะสะท้อนออกมาได้ตรงตามวัตถุประสงค์หรือตรงตามเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้การที่เราสามารถที่จะสะท้อนให้เขาได้ความรู้สึกหรือสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ออกมาเลยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญและมีความจำเป็นมากถ้าเราปล่อยทิ้งไว้แล้วเนี่ยแล้วเราไปถามเขาอีกครั้งเนี่ยมันอาจจะเรียกว่าไม่ใช่สภาวะความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นนะตรงจุดนั้นการสะท้อนเนี่ยจะทำให้เราได้มองเห็นว่าเด็กเนี่ยได้มีการทบทวนตัวของเขาเองสิ่งที่เขาได้ลงมือปฏิบัติลงไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างเขาสามารถที่จะนำสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากการลงมือทำจากการปฏิบัติกิจกรรมเนี้ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้อย่างไรบ้าง
เราได้ร้อยเข็มมีไหมที่หงุดหงิดบ้าง
มีค่ะ
พอเราร้อยเข้าไปได้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะ รู้สึกว่าเราทำได้แล้ว มีสมาธิ มีสติ มีความสุขค่ะ
ด้วยความเป็นเด็กนะเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากเพียงแต่ว่าเขาได้เข้าสู่สภาวะของความฟุ้งซ่านเขาได้สะท้อนให้เห็นถึงความไม่สงบที่มันเกิดขึ้นในใจของเขาแล้วเขาสามารถที่จะยอมรับแล้วก็สามารถที่จะหาวิธีที่จะมาปรับเปลี่ยนไอ้ความฟุ้งซ่านความไม่สงบความหัวร้อนของเขาเนี่ยไปเป็นในทางที่เป็นเชิงบวกเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วถึงแม้ว่าอาจจะไม่เข้าถึงแก่นของอุทธัจจะกุกุจจะอย่างแท้จริงแต่ว่าเพียงแต่เด็กสามารถที่จะรู้เท่าทันสภาวะที่เกิดขึ้นเท่านั้นก็ถือว่าพอใจแล้วพอเวลาไปเจอกับเพื่อนไปเจอกับที่บ้านถ้าคุณพ่อคุณแม่เรียกว่าขัดอกขัดใจเขาก็จะรู้จักควบคุมตัวเองได้มากขึ้นรู้จักจัดการอารมณ์ตัวเองได้มากขึ้นเหมือนกับการกรองอารมณ์ให้มันเบาลงนะสำหรับนิวรณ์เนี่ยก็จะเป็นผลดีกับตัวเขาเองด้วยเป็นผลดีกับคนรอบข้างด้วยแล้วก็เป็นผลดีกับครอบครัวด้วยเพราะว่าเขารู้จักดีรู้จักชั่วแล้ว